โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อ
ไอเฮียตู่ ไอเฮียตู่
ดีด
ไอเฮียตู่
เนิร์ดหรือ
ไอเฮียตู่
ทอม แต่มีอยู่
ไอเฮียตู่
หนึ่งที่พิเศษอื่น
ไอเฮียตู่
ไหนวะ
เออ
ไอเฮียตู่
ไหน
ไอเฮียตู่
ไหนอะ
ไอเฮียตู่
นั่นแหละชื่อมัน คนที่หน้านิ่งๆ ไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะ
ไอเฮียตู่
ไหน เธอมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนเนี้ย เธอจะใจเต้นแรง
รุกคาด
และเมื่อเธอใจเต้นแรง
เสียงอะไรอ่ะ
ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา แบบเนี้ย
เดี๋ยวไม่ไหน แกทำอะไรได้บ้างอะแล้วแกปล่อยสายฟ้าได้ปะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหรอ
แค่สลบอะ
ชาร์จมือถือได้ปะ
เอาไปเก็บเลยไป
แล้วเห็นแกมองพี่เฟรมอยู่บ่อยๆอะแกชอบพี่เขาเหรอ
ไอเฮียตู่
ไหน เย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะ
แก พี่เฟรมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ย